เนี่ยวันเฮียอะไรเนี่ย โอ๊ย เอาควยออก เอาออกไปอย่าเอาควยมาไปนะไอ้สัสอย่าเอาควยโอ๊ย เอาควยมาไปหน้ากูทำไม สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Burger and Frights ตามชื่อเกมเลย Burger กับ Fright คือความกลัวความตกใจอะไรประมาณนั้น มันก็สายแล้วนะชัวร์จะจับได้ได้แล้วอะ <laughs> กิ้งกิ้ง เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยอันนี้คือ อ๋อ เรามาซื้อเบอร์เกอร์ แล้วเราก็ กำลังจะขับกลับบ้าน กริ๊งกิ้งกิ้ง ดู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  ดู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  ทำไมน้องขับเอียงอย่างวะ ดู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  ขับดีๆสิ ทำไมขับละเอียง ดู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  ดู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 ออกมาหาอะไรกินตอนกลางคืน เพราะท้องมันหิว แต่หล่นข้างทางอยู่แล้ว เงี้ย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  ฮัลโหล โอเค เงี้ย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  เงี้ยเงี้ยเงี้ยไม่มีปุ่มยกล้อเลยเหรอแบบอยากลกยกอยาก แล้วก็ลก ลก ลก จักรยานไผ่วะ จักรยานไผ่วะ ใครล้มวะ ใครทำอะไรข้างทางวะ ใครทำอะไรข้างทางวะ ยังมืดเลย โคตรมืดเลย ยังมืด ฮัลโหล ตัวอะไรนี่ ดึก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  ฮัลโหล เฮ้ยเฮียอะไรนี่ ฉันควรจะกลับ เมื่อกี้เหมือนคำว่ามาม่าที่แปลว่าแม่เลย มันคงไม่ใช่มาม่าสอง <laughs> ไอ้เหี้ย เหมือนตัวคำว่าโฮมละลายกลายเป็นคำว่ามาม่า เอ๊ะ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา เอ๊ะ เราก็แค่มากินเบอร์เกอร์ เรามาซื้อเบอร์เกอร์ เราก็จะกลับบ้าน แล้วกูก็ดันวนลูป What ไป What โอ้โหอะไรกะ โอ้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 ดูข้างทางเพิ่น <laughs> จะล้มเพราะดูข้างทางเพิ่นด้วยแหละ เงี้ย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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ เงี้ยเงี้ยเงี้ยผมเฟี้ยวไหมครับ ผมไม่ได้ยกล้อ ยกล้อไม่เป็น ทำไมมันมืดแท้วะ เอาโหเหมือนเดิมเลย ลุงเหมือนเดิม เกิดอะไรขึ้นกับตัวกูทำไมกูวนลูปล่ะ ทำไมอีฉันวนลูปล่ะเอ้ยทำไมฉันวนลูปทำไมฉันวนลูป ตรงนี้ก็ จักรยานคันเดิม อุ้ย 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 <laughs> อุ้ยอะอุ้ยอะ และทางแม่งโคตรมืดเลย ฉันจะโดนรถไฟชนไหมเอ่ยตึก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 ไม่โดนเว้ย เอ๊ะ มันสายแล้วฉันควรจะกลับบ้าน แล้วเมื่อไหร่กูจะกลับถึงบ้านล่ะถ้ากูจะวนลูปนรกอยู่อย่างเงี้ย What the hell ฉันว่านะให้ฉันเดานะเธอจักรยานนั้นจักรยานเราเอง ฉันตายแล้วฉันตายไปแล้วแต่ฉันเป็นวิญญาณ ฉันเป็นวิญญาณ ที่ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้และวนลูปไม่หยุด จักรยานวะ พูดรายการมันใกล้ขึ้นปะวะอีเหี้ยมันใกล้ขึ้นปะ เงี้ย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  เงี้ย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  เปรี้ยวงอมะพร้าวแก้วปะแปะแปะแป้วปะแปะแป้วปะแปะแป้ว แตกตอกแตกตอกแตก โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาดูท่าจะไม่ดีแล้วสินะ อือฮึ หมดอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวฉันก็จะเห็นจักรยาน ฮัลโหลจักรยานอือหือใครทำซอสมะเขือเทศตกนี้ กูจะโดนจับสแกร์ไปนี้กลัวเด้อกลัวเด้อ กลัวเด้อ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  กลัวเด้อมุดแถววะ โอเค ช้าๆดิจะขับไปทำไมล่ะกู ฮัลโหล ขับทะลุได้ไหมอะ นานจัง เร็วๆสิ กูขับตรงไปเลยได้ไหมก็ไม่ได้ติด เร็วๆสิ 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 กูจะโดนฆ่าตายแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่า สวัสดีค่ะ อย่า สวัสดีค่ะ หาย โอ้ พลังอำนาจเธอช่างแกร่งกล้า ล่อทั้งรถไฟเลย ว้าย เงี้ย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 ใส่เกียร์หมาอีโดใส่เกียร์หมาหมา ใส่เกียร์หมา ใส่เกียร์หมา เร็ว เร็วๆขับเร็วได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ย โอ้ ตาย ยังหรอก อ่าฮะ อ้าวเอิม เอิม เอิมกูต้องจุกกูต้องจุกผีใช่ไหม กูต้องจุก มันต้นไม้บังแล้วกูจะจุกยังไงกูจะจุกยังไง ต้นไม้บังต้นไม้อย่าบังกูจะให้กูกลับบ้าน กูจะกลับบ้าน กูจะกลับบ้านกูจะไปแดกเบอร์เกอร์กูเย็นหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย ให้กูแดกเบอร์เกอร์กูโอ้โหทางมันก็มืดชิบหาย ให้กูแดกเบอร์เกอร์กูจะกลับไปกินเบอร์เกอร์กูจะกลับไปกินเบอร์เกอร์กูจะกลับไปกินเบอร์เกอร์ กูจะกลับไปเหี้ยกูจะกลับไปแดกเบอร์เกอร์ กูจะกลับไปกินเบอร์เกอร์ มึงมันเบิร์ดกูมองไม่เห็น กูจะกลับไปกินเบอร์เกอร์อ๋อฮะแล้วกูจะไปยังไง เอาไปได้เฉยเลย กูไปกินเบอร์เกอร์กูจะกลับไปกินเบอร์เกอร์ งั้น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  อ้าวเฮีย โอ้โห อ่านไม่ออก น่าจะเหมือนเดิมนะมันสายมันดึกแล้วมันฉันต้องรีบกลับบ้าน ฉันจะได้กลับบ้านหรือเปล่าฉันกลับไปแล้วฉันก็ไปตายอยู่กลางทาง รอบนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวว่าลุงจะเป็นยังไงลุงกูจะทำท่าไง อีนี่เหมือนเปลี่ยนตลอดเลยปะ ป้ายนั้นเหมือนเปลี่ยนตลอดแล้วก็ ขอโทษนี่กูโง่เอง จะหันมองหุ่นไลกา หุ่นไลกาหายไปไหนวะ อ๋อหรือว่าผีตัวไปที่กูจะต้องเจอคือผีหุ่นไลกา ว้าว ถนนเส้นนี้มันอัศจรรย์จริงๆเลยเว้ย แง่นแง่นแง่น แง่นแง่น แง่นหมดอีกแล้ว มึงก็ใจกล้าเนาะมืดชิบหาย ตายเรียบร้อย สุดยอดไปเลย เงี้ยเงี้ยเงี้ย สถานีต่อไป จักรยานที่ชุ่มเลือด อ๋อไม่มีจักรยานมีแต่เลือดโอเค เพราะจักรยานคันต่อไปที่จะเป็นชุ่มเลือดก็คือจักรยานกู น่ะ คนเหี้ยอะไรขับจักรยานอย่างนั้นวะอีเวน <laughs> ขับได้เพี้ยนสัสๆดึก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  เงี้ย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 ลอดอุโมงค์ เราเคยลอดอุโมงค์เลยด้วยเหรอ แมปใหม่ ฮัลโหลแมปใหม่ ว้าวสะพาน โอเค แสงอะไรวะนะ ไม่กล้ามองข้างทางเยอะเดี๋ยวกูหล่น สะพาน เราอยู่ในสะพานเหรอ ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ น้องแก๊กดอกแดกดอกแดกดอกแดก ลุง ลุงยา ลุง ลุง ลุงทำไมมึงแบบดัดแปลงรถได้เหี้ยมากเลย ปกติเขาเร่งเครื่องให้แบบทำให้เครื่องมันเร็วขึ้นเครื่องมันเจ๋งแรงขึ้น ลุงกูดัดรถให้มันแดกคนได้เย็ดแม่สุดยอดไปเลยสุดยอด Amazing แบบสุดๆสุดๆถนนนี้ถนนเหมือนถนนแถวบ้านกูเลยนะอีห่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหลุงมึงขับรถมึงได้ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยจักรยานกูยังไปไม่รอดเลย เงี้ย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  โอ้ยเสลดลงคอโอ้โหโอ้โหยิ่งกว่าพากลัว ไปซีอีเวนเอา กูโดนรถแดก เวน ยังหรอกใช่กูต้องมานั่งแงนแงนรถอีกแล้วอ๋อแล้วขับยังไกลก็จะเจอ cutscene เออเขายังชั่วหน่อย งั้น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 หรือกูต้องหันอ๋อกูต้องหัน ไปถึงหน้าแมปก่อนแล้วค่อยหันไม่ได้หรือว่า <laughs> เอ รู้แล้วว่ารถจะแดกกูงั้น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  วี อันนี้เป็นทางซ้ายอันนี้เป็นทางขวาอันนี้เป็นทางซ้ายอันนี้เป็นทางขวาอันนี้เป็นทางซ้ายทางขวาอันนี้ขวาหรือซ้ายวะไม่รู้ละลืมหมดซ้ายขวาเฮียเฮียเฮีย เฮีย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  โอ้โห ถนนเฮียชิบหาย โอ้ยหลุมเบลเลอร์เลยอีดอกลุงมึงขับพลาดได้ยังไงวะอีห่า ขี้โกงสัสสัส หมดหรือยัง หมดหรือยัง ยัง หมดหรือยังโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหกูรอดไปได้ยังไงกูรอดไปได้ยังไง กูรอดไปได้ยังไงอือหืออือหืออือหือหลุมเบลเลอร์เลยอือหือโอ้โหโอ้โห หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว อ่าฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูชนข้างทาง ฉันจะกลับไปถึงบ้านไหมเนี้ยวันเนี้ยเบอร์เกอร์กูเย็นหมดแล้วอีกแล้วกูข้ามมิติมาอีกแล้ว โอ้ยกูจะถึงบ้านไหมเนี่ยอีเวน ให้กูกลับบ้านเถอะกูอยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้วเงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย วิวิ ไฟเปลี่ยนเหมือนเดิม เงี้ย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  พูดอะไรไกลอยู่ ขับสิลูก ขับสิ ฉันเลยจริงๆมองข้างทางเพลิน ว่าจะ ฮัลโหล มาเรามาขับจักรยานด้วยกันเถอะได้ไม่เหงาตัวเธอขับรอเขาด้วยสิ รอฉันด้วย รอฉันด้วย เรามาขับจักรยานด้วยกันเถอะเธอ เธอ เธอจ๋า เธอ ทำไมเธอรังเกียจเราขนาดนี้ ทำไมเธอต้องรังเกียจเราขนาดนี้ <laughs> ทำไมอ่ะก็แค่ขับจักรยานด้วยกันทำไมไม่ได้อ่ะเธอ เธอถนนมืดชิบหายเลยอีห่ามึงขับไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้เราผ่านอุโมงค์เหมือนเดิม มีตัวอะไรมาดักหน้าอุโมงค์ไหมนะ โอ้เสียงอะไรไม่รู้ฉันจะโดนดักหน้าอุโมงค์ไหมนะ ไอโดนดักหน้าอุโมงค์ไหมนะ จะโดนดักหน้าอุโมงค์ไหมนะ อะไรอีกล่ะ อะไร ติดป้ายเตือนจักรยานทำไม จะโดนดักหน้า อ้าว ก็บอกว่าขี่ด้วยกันดี แล้วจะรีบทำไมอะมาขี่ด้วยกันก่อนดี ทำไมต้องรีบสปีดอะโอ้โหโมมืดชิบหาย เธอ ตัวเธอ เธอไม่เงี้ยนกัน What the fuck ถ้าเธอจะ ขยายร่างใหญ่ขนาดนี้นะคุณเธอ เย็ดแม่ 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 ไม่แน่ เย็ดแม่ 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 ก็เล่นแบบหุ่นปกติได้ไม่ได้หรือยังไงล่ะทำไมต้องเล่นกันหุ่นแบบนี้อ่ะ โอ้โห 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 อย่าขวางกู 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 กูขอให้มึงมาเล่นกับกูคนเดียวไม่ได้ขอมาเป็นฝูงไอ้เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยยังเยอะเลย <laughs> ลบ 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 กูจะลบ อะ อย่าขวาง ขอให้มาเล่นดีๆมึงไม่ได้มาขอมาเป็นฝูงเย็ดแม่นี่โอ้ยลบ ลบ เอ้ย เอ้ย ไอ้ กูโดนชนแล้วอย่ามาชนตูดขับรถดีๆที่สัตว์ใบขับขี่มีไหมไอ้เหี้ย โอ้ย ลบสิ โอ้ย ลบ ลบ อีผีเวรนี่มึงขับรถดีๆไม่เป็นไม่ต้องขับอีห่า ให้กูไป โอ้ยโอ้ยเออเออยังไม่เอามาชูควยใส่ เออมาชูควยใส่ เออชูอย่ามาชูควยใส่ เออเออเออเป็นเด็กอยู่อย่ามาชูควยใส่ เออเป็นเด็กดูอย่าเอาควยออกไป เออเอาควยออกไป โอ้โหไอ้เฮียมาทั้งรถมาทั้งผีมันเฮียอะไรวันเนี้ยวันเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยเอาควยออก เอาออกไปอย่าเอาควยมาไปนะไอ้สัสอย่าเอาควยโอ้ยเอาควยมาไปหน้ากูทำไมมันมืดมองไม่เห็น ออกไป โอ้ยโดนควยชนตา <laughs> รู้แล้วว่า not yet เร็วๆ โอ้โห โอ้โหยังไกลเลยอีสัตว์ โอ้โหโคตรไกลกูต้องมานั่งจู๊กอีพวกผีไม่มีใบขับขี่อีก สั่นเป็นไรหนาวมากหรือไง ชวนให้มาเล่นด้วยก็ไม่เล่นชวนให้ปั่นจักรยานด้วยกันก็ไม่ปั่นแล้วทีนี้อยากมาอยากเย็นด้วยอ่ะ เจ้า หมดเว้ย ไอพี่เวนหลบ หลบขับรถดีๆก็ไม่เป็นไอพวกเหี้ย หลบไปเลย หลบ หลบ พวกมึงชนแล้วมึง ลืมไปมึงเป็นผีเหี้ยมึงทะลุ แบ็คกราวด์อยู่แล้วโอ๊ยอีห่าดิ พ่อมึงสอนให้ขับขี่ดีๆไม่เป็นหรือไงมึงขับตัดหน้ากู คุย อีผีเวนมึงรู้ไหมว่ามึงขับตัดหน้าไม่ได้ กูสิต้องบีบคอมึงอีเวน ผีบ้านพ่อมึงอ๋อเพราะมึงเป็นผีเลยใช่ไหมมึงถึงได้ขับตัดหน้าได้อีผี สัตว์ ขับรถเหี้ยชิบหาย เร็วๆ หนาวเหลือเกิน หนาวเหลือเกินบอกลูกน้องมึงด้วยให้ขับรถดีๆห่า แม่งขับรถเหี้ยชิบหาย โอ้ยท้องอืด เงี้ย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 หลบไปพวกเหี้ยหลบไป เนี่ยมึงขับอย่างเงี้ยมึงขับอย่างเงี้ย มึงขับอย่างเงี้ย สัตว์ มึงขับเหี้ยอย่างเงี้ยออกไป ออกไป ขับดีๆ โอ้โหอีห่าดิ หลบไป อย่าตัดหน้ากู กูบอกว่าอย่าตัดหน้าอีห่าดิน่ะดูมึงดูแม่งดูแม่งดิไอ้เหี้ย สัตว์หลบ โอ้โหอีห่ากูเล่นเกมรถแข่งกูยังไม่โมโหเท่านี้เลยครับดีๆออกไป หอย โอ้โหกูต้องมาหลบขวยเอกกูต้องมาหลบขวยอีกแล้วมันมืดอ่ะไอ้เหี้ยมันยากอ่ะ อยู่ตรงกลางไว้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  อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางหลบไปเอาควยหลบไปเอาควยหลบไปเอาควยหลบไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาสั้นเกินไม่เอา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 ไม่ซื้อค่ะ รถแม่งมาละ ไม่เอาค่ะไม่ซื้อไม่ซื้อ ไม่เอาค่ะไม่เอามันแพง ไม่เอาค่ะ500ก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา500ไม่เอาค่ะ 1,500เหรอคะเอาไม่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 เอาค่ะ ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา ไม่เอา1,500ก็ไม่เอาโอ๊ยบอกว่า1,500ไม่เอา <laughs> มันไกลอ่ะ เฮ้ยกูร้องไห้ได้ไหมเนี่ยเฮีย21 นาทีแล้วเนี่ย กูหมดแรงจะ entertain แล้วเนี่ย ให้กูผ่านเถอะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร ที่ผ่านมาคืออะไร ที่ผ่านมามันคืออะไร ให้กูไปแล้วกูก็ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดู cutscene เพิ่น ลูกตา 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 กูจะโดนอะไรแดกวะเนี่ย ฉันทำไปเพื่ออะไร มันสายไปแล้ว อะไรสายอ่ะ กูแค่จะกลับไปกินเบอร์เกอร์ ให้กูกลับไปเบอร์เกอร์ที่บ้านเถอะนะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เออ What ฮะ กูโดนเอเลี่ยนจับตัวไปเหรอ What the fuck เฮียอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อยู่ๆเอเลี่ยนโผล่มา กูหนีผีอยู่ไม่ใช่เหรอ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น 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 แต่ยังไงก็ตาม ฉันก็จะเง้นๆต่อไป ทรงตัวดีๆสิลูก เดี๋ยวล้มข้างทางอีก เง้นๆ ตัวอะไรโผล่มา ฮัลโหล อะไรวะ อ้าว กูโดนอะไรหยิบไปแดก อ้าว ฮะ มึงไม่ต้องมาโชว์กายกรรม พอแล้ว ตบมันเลย อ้าว เธอไม่ควร คู่ควรที่จะอยู่ที่นี่ ขอบคุณค่ะ ทั้งหมดที่ผ่านมากูโดนผีแกล้งเหรอ กูโดนอีนั่นแกล้งเหรอ อะไรวะ โอ้ตายแล้ว หักมุมว่ะ เราเป็นคนขับรถว่ะ เอาว่ะ อีผีผู้หญิงนั่นก็คือคนที่เราขับไปชน ขอให้อร่อยนะ โห เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ โอเค โอเค ใช้ได้อยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย